กินหนุก เที่ยวหนาน คลิปนี้เราก็จะมาอยู่ที่เชียงรายกันแล้วนะครับ มาเชียงรายจะไปไหนได้ยังไง ถ้าเรายังไม่ไปวัดร่องขุ่นกันซะก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาวัดร่องขุ่นกันก่อนเลย วัดนี้ก็เป็นวัดของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ท่านได้สร้างสรรค์รังสรรค์เอาไว้นะครับ ต้องบอกว่าโคตรสวยครับ ตอนนี้ยังอยู่แค่รอบนอกนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ ขนาดรอบนอกยังสวยขนาดนี้ แล้วคิดสภาพดูครับ ถ้าเข้าไปข้างในจะอลังการขนาดไหน นี่ครับ ประตูทางเข้า เอ้ย ประตูทางเข้าดิ โอ้ ประตูทางเข้าซะงั้น ให้ดูกันก่อนครับ ว่าความวิจิตรบรรจงอลังการนี้ เหนือคำบรรยายจริงๆครับท่าน ช่วงที่ผมมาก็ขอบอกอีกครั้งนะครับ ว่าผมมาช่วงต้นปีพ.ศ. 2567 นะครับ นี่ครับท่านอาจารย์เฉลิมชัยครับ ยืนอยู่ด้านหน้าครับ แต่เอ๊ะทำไมตัวท่านแบนๆ อันนี้เป็นรูปของท่านนะครับ เป็นคัทเอาท์วางไว้ต้อนรับประชาชนนะครับผม แต่จริงๆถ้าโชคดีแล้วมาเจอท่านนี่ก็ จะถือว่าสุดยอดมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาชมภายในวัดกันดีกว่าครับ ค่อยๆเดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะแต่ละที่แต่ละจุดนี้ โอ้ย อยากจะบอก อลังการงานสร้างมากครับ คือไอเราก็คิดนะครับว่าตอนที่ยังไม่มาเนี่ย โอ้ จะขนาดไหนเนาะ พอมาเห็นจริงๆแล้วแบบ เหนือคำบรรยายครับ และเกินคำบรรยายจริงๆ นี่จะเป็นโบสถ์ด้านหน้านะครับ ที่จะเป็นสิ่งที่สร้างความอลังการให้เราเห็นตั้งแต่แรกๆที่เข้ามานะครับ ความอ่อนช้อยความงดงาม ความวิจิตรบรรจง คือแบบเห็นแล้ว ท่านใช้เวลาสร้างนี่ โอ้ สุดยอดจริงๆครับ อันนี้ต้องบอกนะครับ แค่เป็นซุ้มทางเดินบังแดดให้เราในการเดินชมนี่ก็ โอ้โห ยังอลังการขนาดนี้ แล้วถ้าเป็นจุดหลักๆจะขนาดไหน เดี๋ยวค่อยๆตามไปดูกันครับ ผมต้องบอกเลยนะครับที่นี่ผมจะพยายามเก็บรายละเอียดมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ คือเอามาเผื่อคนที่อยู่ไกลๆไม่ค่อยได้มีโอกาสมาหรือแทบจะหาโอกาสมาไม่ได้ เลยจำเป็นต้องแบบเก็บเล็กเก็บน้อยก็อย่าว่ากันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำพุเสี่ยงทายนะครับ ดูครับ โอ้โห อลังการเกิน นี่ครับแม่ฮิปโปน้อย ทำอะไรดีเสี่ยงทายไหมไม่ครับ แค่ขอพรเฉยๆเดี๋ยวดูครับบ่อน้ำพุเสี่ยงทายเป็นยังไงเนี่ยครับผม โยนเหรียญให้เข้าไปตรงกลางนะครับ ถ้าโยนเข้าได้ก็ จะสมหวังนะครับที่ขอพรเอาไว้ ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ ใครเหนื่อยใครเมื่อยก็แวะเข้ามานั่งพักกันได้นะครับ มีเก้าอี้ให้นั่งกัน ตรงนี้ก็จะเป็นวิหารเขาเรียกวิหารหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ วิหารพระพิฆเนศนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ว่าความอลังการอ่อนช้อยงดงามนี่เป็นอย่างไร เนี่ยครับท่านปั้นได้แบบโอ้โหละเอียดแบบสุดยอดครับ ละเอียดอ่อนช้อยงดงาม กนกนี่แบบโอ้ย เห็นแล้วใจละลายครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจครับว่าจะเป็นศาลาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ผมก็อยากให้เข้าไปดูอีกนั่นแหละครับว่า ความละเอียดแต่ละเส้นแต่ละสายแต่ละชิ้นงานนี่ ต้องใช้เวลากันขนาดไหน ต้องใช้ความพยายามกันขนาดไหนดูครับดู มาพิจารณามาลองดูใกล้ๆแล้วแบบโอ้โหเห็นแล้วขนลุกครับ ไม่ใช่หนาวนะครับ ขนลุกด้วยความแบบ คือท่านทำได้ไงอ่ะโหโคตรเจ๋งต้องบอกเจ๋งมาก ใครบางคนอาจจะว่าผมอวยอะไรนักหนาโอ้โหคือเอาตรงๆนะครับผมเป็นคนประเภทแพ้ทางอะไรที่เป็นแบบไทยๆอย่างนี้ครับผมชอบมาก อยู่ที่นี่นี่ผมบอกตรง ถ้าให้ผมอยู่ทั้งวันผมก็อยู่ได้ครับ เดี๋ยวเราพาเดินดูกันต่อครับไปเรื่อยๆครับโอ้โหเป็นไงครับระฆัง นี่ขนาดแค่ระฆังน้อยนะครับโอ้โหท่านยังเก็บรายละเอียดซะขนาดนี้ มาครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูจุดพีคของเรากัน นั่นก็คือที่โบสถ์ด้านหน้านั่นเองนะครับโอ้โหแค่ทางเข้านี้ก็แบบ งานศิลป์แบบเต็มที่กันแล้วล่ะครับ โซนนี้จะเรียกเป็นโซนนรกนะครับ นี่แหละครับโซนนรกจะเป็นมือของพวกวิญญาณสัมภเวสีต่างๆนานานะครับเดี๋ยวเราจะเดินผ่านโซนนรกกัน เนี่ยครับทางเดินข้ามผ่านโซนนรก เพื่อที่จะไปสวรรค์นะครับ เป็นยังไงครับโอ้โหแค่ทางเดินนี่อลังการกันสุดยอดซะขนาดนี้ เนี่ยครับ ถ้าเข้าไปด้านในก็จะเป็นส่วนสวรรค์นะครับ แต่เสียดายที่เขาไม่ให้เอามือถือเข้าไปถ่ายนะครับ เพราะจะมี พระพุทธรูปองค์หนึ่งท่านปั้นได้แบบโอ้โหสวยสดงดงามวิจิตรบรรจงมากครับ ท่านเลยห้ามถ่ายรูป เพราะไม่แน่ใจว่าท่านกลัวว่าคนจะเอาไปทำเป็นธุรกิจหรือเปล่าเลยห้ามถ่ายรูปนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายให้ดูความสวยงามของด้านนอกกันไปก่อนนะครับผม ทุกที่ทุกตรง โอ้โหทำด้วยความแบบ บรรจงสร้างทั้งนั้นเลยครับ ไม่มีทำแบบโอ้โหชุยๆครับ เห็นแต่ละที่เข้าไปแบบ ผมเข้าไปส่องดูนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย คือแบบโอ้โหใช้ความละเอียดปาณีตมาก ไม่ได้ทำแบบลวกๆกันเลยนะครับ เป็นสถานที่ที่มาแล้วตื่นตาตื่นใจจริงๆครับ อันนี้ไม่ได้เฟคครับ ตื่นตาตื่นใจจริงๆ เพราะพอเราเห็นพอเราอะไรเนี้ย คือเรารู้เลยว่า โอ้โห ต้องใช้เวลานานแน่ในการทำ เพราะทำถึงขนาดนี้ได้นี่ ไม่ธรรมดาครับ ไอ้ผมก็บ้าครับ พยายามอยากเก็บภาพมาให้หลายๆมุมครับ จะได้เห็นได้แบบ ทุกมุมมอง ทุกสถานที่ทุกอะไรดี <laughs> เอาเป็นว่าทุกๆอย่างที่เป็นที่นี่ก็แล้วกันครับ พูดง่ายๆ โซนนี้ก็จะเป็นโซนภูเขาจำลองนะครับ โดยปกติ <laughs> พวกภูเขาจำลองนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ครับ แต่มาที่นี่ครับ ไม่สนใจไม่ได้ครับ โอ้โห อลังการเกินกว่าจะพูดได้ครับ ไม่พูดมากดีกว่าครับ ไม่เจ็บคอหรอกนะครับ แต่อยากให้เห็นเองมากกว่าครับ ให้ดูกันไปครับ ผมไม่ได้โม้นะครับ เนี่ยครับ ลองดูกันครับ หลักฐานผมให้เห็นอยู่คาตากันอย่างนี้ ผมอาจจะแพนกล้องไวไปหน่อยนะครับ ถ้าใครดูแล้วปวดตาก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับผม นี่ก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนนะครับ เป็นทางเดินครับ ที่จะไปชมระฆังนั่นเองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งครับ ที่ดูแลวสวยงามเพลินตาครับ ดูแลวเย็นใจเย็นกายกันเลยทีเดียว เห็นแล้วแบบ เกิดอาการอยากนั่งสมาธิมากครับ เพราะทำบรรยากาศได้แบบสุดยอดมาก นี่น่าจะเป็นศาลเจ้าที่หรือศาลพระภูมิครับ โอ้โห ดูศาลครับ โอ้โห อลังการเกิน อีกนั่นแหละ ต้องใช้คำนี้จริงๆ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่วัดปิดนะครับ คือจะให้คนออกให้หมดนะครับ ก็เลยถือโอกาสถ่ายตอนไม่มีคนมาซะหน่อยนึง จะได้เห็นความแตกต่างหรือเปล่า แต่โอ้ย เนี่ยครับ ความสวยงาม ตอนนี้ที่เห็นนี่ผมยืนอยู่ข้างถนนนะครับ คือสามารถถ่ายอย่างนี้ได้เลย เป็นอย่างไรกันบ้างครับ อิ่มเอมกันบ้างหรือเปล่าเนาะเอาความสวยงามขนาดนี้มาให้ชมกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ถ้ามีกระดิ่งก็ฝากกดสั่นกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรากันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย